พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
ครับผม
แกไม่รู้เหรอว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ให้ฉันมอมเป็น อืม ฟังแล้ว เลิกกับเมีย เสียใจ
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเล
ผู้สาวขาเลา
ว
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอ้เนี่ย
24เรื่องหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
อืม
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปสิไป
เออไปไปก็ได้
ไป ออกไป
ครับ โอ้ย
นี่ของใครอะนี่มันของฉัน
ผมนึกว่าคุณจะมาส่งพัสดุจริงๆ
เออ
อ๋อนี่มันของฉันอะไรเนี่ย
แล้วคุณเป็นขโมยเหรอครับเนี่ย ปล่อย ปล่อยเลย
เหรอ นี่ขโมยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นี่มันของซีวี
คุณขโมยเห รอ
ไม่ใช่นี่มันของวีโก้
ลองนะครับลองนะครับคุณหน่อยออกไปก่อนเดี๋ยวผมไปโทรแจ้งตำรวจไม่ คุณไปขโมยรถของเขาอย่างนี้
นี่มันของนิสสันมันเลยเปล่าคะ
อ้าว
คุณหญิง
ของคุณได้ยังไงเนี่ยวะนี่มันของวีออสคุณจะเอายาริสแบบนี้ได้ยังไงไม่ทราบ
คุณเปิดประตูดูรถทุกคันได้ยังไงครับในหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่รถของคุณนะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยไหนล่ะหลักฐานมีไหม
ผมเห็นอยู่คาตาทำไมคุณทำอย่างนี้
คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไร
คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไรก็มันของซิตี้ไง
เป็นของฉันของคุณได้ยังไงคุณรู้ไหมในนี้มีอะไร ใครจะไปรู้ล่ะคะ
แสดงว่าคุณน่ะแอบเปิดรถเขาใช่ไหม
แสดงว่าแอบเปิดฟอร์จูเนอร์หรือเปล่าครับ
ไม่ได้แอบ
ไม่ได้แอบแล้วคุณหยิบของเขามาได้ยังไง
ก็บอกว่ามันเป็นของฉันไงคุณรปภ.รู้ไหมคะว่าของที่ฉันน่ะเอาวางไว้ในรถแล้วตั้งใจว่าจะไปทำธุระในบ้านเสร็จแล้วก็จะขับรถออกมานี่ของหาย
แน่ใจว่า ออกมา มั่วแล้ว
ตั้งใจว่าจะมาแจ้งความมาแจ้งกับ
ครับ
เจ๊อย่าพูดปามี่ดิ
คุณตำรวจ ช่วยแจ้ง
ผมก็เห็น
ช่วยแจ้งปามี่ให้หน่อยครับ
มีหลักฐานผมเป็นพยานให้ได้เพราะคุณ
ไหนล่ะเซ็นทรัลเปิดสิ
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ผมเป็นพยานให้ได้
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
หัวแจ้งเซ็นทรัลให้เลยครับโทรเรียกเซ็นทรัลเชียงรายเดี๋ยวนี้เลยครับ
โทรเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
จับช่วยจับไว้หน่อยนะครับผม
คงโทรหาเซ็นทรัลเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ขโมยนี่มันของแฟชั่นไอแลนด์ฮัลโหลครับคุณเชียงรายหรือเปล่า
ฮัลโหลครับคุณตำรวจใช่ไหมครับ ครับผม
ไปลง
จะไปทำไม
ขโมยของครับเปิดรถไปเรื่อยเลยครับ ครับได้ครับ
นี่ยังไม่จบเหรอนี่ซูซูทีแม็ก
นี่หัวหน้ารปภ. พอดีเลย
ครับผม
แจ้งฮอนด้าให้ด้วย
ไม่ใช่ของหายหรือเปล่าดีนะมีรปภ.
เดี๋ยวแจ๊สจะมาแล้วนะครับช่วยซิตี้รอหน่อยนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วนะครับช่วยรอหน่อยนะครับ เงินอยู่ครบไหมครับ
โอ้โห
อ๋อเป็นเงินเหรอครับ
ครบค่ะขนลุกเลยเนี่ยเป็นเงินที่ต้องไปจ่ายค่าแรงคนงานนะคะเนี่ยถ้าเขาเอาไปนี่คือแย่เลยค่าแรงคนงานเดือนนี้ เขาทำอย่างนี้ได้ยังไง เขาหากินกับวิธีนี้เหรอ
ผมต้องขอโทษลูกบ้านทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมนึกว่าเขามาส่งพัสดุนะครับ
รปภ.คุณก็ไปจัดการคุณจัดการเลยเดี๋ยวตำรวจมา
มาเลยคุณมาเลย
โอ
คุณจัดการ
มานี่เลย
้ย
ก็ฉันมาส่งพัสดุ
ทำไมเรา ดูจริงจริง ปังนครินทร์นิวจิ๋ว ไอ้นี่ใจ ตากะแตน แตน พี่ดรีม
ไอ้ชิ
เซ็นทรัลเชียงราย
อะไรแกว่าใครโกง
อะไรแกว่าเซ็นทรัลเชียงราย
ก็แกไง
ก็แกเซ็นทรัลไง
ได้เรื่องไหมแม็ก
ได้สิแอมมาดูนี่
นี่เดี๋ยว
ไหน
นี่ไง
ฮะ
โห
โอ้
นี่
นี่แกโกงเดอะมอลล์บางกะปิหรือเปล่าเนี่ย ดู ไปดูแลดูแลมาดูโตโยต้าวิท
ไอ้พ่อข้าหัวหมอ
มิซูบิชิเอเพเดอร์ไป
ใช่แล้วโกงตรงไหนแกจะมาปักปั๊มนะถ้าเราเชือกผูกไว้เนี้ยฉันไม่ได้โกงพวกแกหน่อยปักปั๊มเหรอดูนี่
ยังไงก็ยังมันเดียวว่าล่าไง นะ ก็แกรถกระบะไง
อ้าวไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่หว่า
เอา
ไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหนอยู่นี่
เฮ้ยจะไปไหน เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออพี่ครับผม
ปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิด
ไม่ได้ทำพี่นะไม่คิดได้เวลาจะไม่ทำคนแล้วทำไมนี่แค่จะแจ้งเลยนะโตโยต้าวีออ 2011
จับได้แล้วร้องขอแบบนี้ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกดำเนินคดีฟ้องถึงที่สุดเลยแล้วติดคุกยาวแน่
ก็ไปเสียห้าเสียได้โอ้พี่ครับทุกคนรอนะครับผมจะไม่ทำแบบนี้นะครับผมจะไปลำปางเซียนท่าเทียนเราไหนนะครับ
ผมขอร้องครับอย่าแจ้งความเลยนะครับนะ ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วนะพี่ปล่อยผมนะโอกาสเรียกร้องโอกาสนะ
นี่
นี่
แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอ
ไม่สงสารคือผ่าน ไอ้น้องว่าเหรอวะ
ฮะ
เขาไม่มีสิทธิ์ที่ไปฟ้องกรุงเทพกีฬาแปดเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกเองนี่รอนะครับโน่นไปคุยกับทางของเสียนะครับ
มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้นนอกจาก เรียกร้องนะ ไปเรียกร้องกับตำรวจนู่นไปเร็วเอามันไป
ไป
ไป
ไปเลยไปผมขอร้องนะพี่ปล่อยผมนะขอร้อง
โอเคเลย ไม่ต้องไปกรุงเทพกีฬาแปดแล้วเบื่อมากรำคาญ
ไป